ร่ำรวยทำไมไม่ไปเล่น ทำไมไม่ไปเล่นกับเขา ร่ำรวย น้องร่ำรวยโตแล้วเด้ทุกคนดู หน้าตาเหมือนน้องเล็กเลย ไหนมาดูดีๆชิดูหน้าตาหล่อๆชิไหน ไหนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยโตแล้วเป็นยังไงมั่งไหน ไหน โตแล้วเป็นยังไงมั่ง ไหนไหนขอดูหน้าหล่อๆก่อนเร็วๆดูทุกคน รู้อีกดู ไหนดูหน้าหล่อๆแบบ เร็วๆโตมาแล้วเป็นยังไงหล่อหรือเปล่าดูกันชิหล่อกันนะจะดูจะหายังไงล่ะเนี่ย โตมาแล้วหน้าตาเหมือนน้องเล็กนะทุกคน อาร่ำรวยค่ะทุกคนอาร่ำรวย ช่วงนี้ช่วงเที่ยงค่ะจะปล่อยน้องๆไปเล่น <laughs> แต่ร่ำรวยไปเล่นเสร็จแล้วก็วิ่งเข้ามา มาแต่งตัว ใช่ไหมคะ ร่ำรวยมาแต่งตัวเหรอ น้องๆพี่ๆไปไหนหมด อ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อามั่งมีมาแล้วมั่งมีไปไหน มั่งมีไปเที่ยวไหนมาฮะ อามั่งมีไปเที่ยวไหนมา อามั่งมีไปเที่ยวไหนมาเมื่อกี้เอาไปข้างนอกอะอามั่งมี โตแล้วดูทุกคน จากตัวเล็กๆ <laughs> เล่นกันแรงหยอกกันแรง หยอกกันแรง เอาวิ่งมาวิ่งมา โอ้ยตัวใหญ่จะเท่าพี่ใหญ่แล้วเนี่ยมั่งมีเนี่ยดู โอ้โหลายเสือเลย ดู โอ้โหทุกคน โตมาหน้าตาเหมือนพี่ใหญ่เลย นั่น ดู เศรษฐีกับนำโชคไม่รู้ไปไหน เหนื่อยเหรอลูก เหนื่อยเหรอ ทำไมหล่อจังวะ ทำไมหนูหล่อจังมั่งมี มั่งมีทำไมหล่อจังครับ อล่อจัง หน้าตาเหมือนพี่ใหญ่เลยเนี่ย เอ้ย กินเก่งด้วยนะเนี่ย มั่งมีเนี่ย ใช่ไหม ไปตามน้องมาไปลูกไป เข้ากรงนอนกันได้ละ จะบ่ายโมงแล้ว เร็ว ไปตามเศรษฐีกับน้ำโชคมาชิ คนรอ ไปตามน้องมาเร็ว ทำความสะอาดเหรอ แต่งตัว แต่งตัวก่อนครับ เสริมหล่อก่อนครับ ผมเสริมหล่อแป๊บนึงนะแม่ เดี๋ยวผมไปตามให้เหรอ เหรอครับลูก ไปตามน้องมาให้หน่อย ไปเร็ว แมลงวันลูก แมลงวัน ไล่เลยลูก ไล่เลย ไล่เลยลูก ไล่แมลงวันเลย รู้ไหมแม่ถ่ายรูปหนูอยู่เนี่ย ถ่ายคลิปหนูอยู่ รู้เปล่า อ่ะรู้ไหม รู้ไหมครับ รู้เปล่า ถ้ารู้ก็ต้องทำหล่อๆให้ดูสิ ท่านผู้ชมจะได้เอ็นดูหนูนะ อ่ะทำหล่อๆสิครับ อ่ะเด้รู้เปล่าว่าถ่ายคลิป น่ารักไหมเอ่ยทุกคน มั่งมีน่ารักไหม ผมทานเก่งมากเลยนะครับ ผมทานเก่งมากเลย ตัวผมใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยว ตัวผมใหญ่กว่าเพื่อนเลย เศรษฐียังตัวเล็กเท่าเหมือนเดิมค่ะทุกคน มั่งมีนะแล้วก็ร่ำรวยตัวใหญ่ <laughs> เขากินเก่ง ไปตามน้องเข้ามาไปลูกปะ ไปตามน้องมาเนาะ ตามน้องมานอนนะลูกเนาะ เที่ยงแล้วนะ จะบ่ายโมงแล้วเนี่ย ข้าวเที่ยงกินแล้ว เหนื่อยแล้วครับ ดู กู
มาเต้นระวงนี่
<laughs> ดูพี่โก้ ดูพี่โก้เต้น พี่โก้เต้นพี่โก้ไปเล่นไปเต้นกับพี่โก้ไป ไปเต้นกับพี่โก้ไป ไปเปล่าเต้นกับพี่โก้ดิ โก้ครับ โก้ครับมาเล่นกับน้องเลย มาสิ โก้ โก้ ไม่ไปไม่สนใจ พี่โก้อันนี้มั่งมีคนหล่อแม่ แม่ไปดูเดินดูน้องกันเด้อ น้องไปไหนกันหมด ดูน้องกันสิทุกคน เด็กๆเขาไปไหนกันหมดเนาะทุกคนดูดิอากาศเย็นแล้วนะคะทุกคน เริ่มหนาวเข้ามาแล้วอากาศมีลมแล้วค่ะถึงแม้จะแดดแต่ก็ลมแรงนะคะ อ้าวปีนแล้วทุกคนดู ปีนแล้วปีนแล้ว โอ้ย ปีนแล้วเมื่อกี้ปีนแล้ว ปีนแล้วเหรอ จะปีนออกไปไม่ได้เหรอ ฮะปีนออกไปไม่ได้ เหรอ จะปีนออกก็ปีนออกไปไม่ได้เออเนาะ ตัวใหญ่ไงอ้วน ปีนออกไปไม่ได้ ปีนออกไปไม่ได้เหรอนะครับ ไปตามน้องๆมาปะจะเอาเข้ากรงแล้ว เข้าบ้านนอนกันแล้ว ไปเร็ว อามั่งมีเร็วๆอามั่งมีไปเร็วลูกปะไปตามน้องเข้ามาเด้อ ไป น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน ไปตามน้องนะครับไปเร็วๆไป ตามน้องให้แม่เลยนะไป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  ตามน้องให้แม่เลยเร็วๆเร็วตามน้องให้แม่ไป ตัวใหญ่มากมั่งมี อามั่งมีของแม่ดู